ครับผมพอตัวน้ำมันที่เขาใส่ตอนนี้คือเป็น บี เจ็ด อยู่นะครับเนาะครับก็คือตามที่เพิ่นอันนี้มาตามตารางถ้าเป็นน้ำมัน บี ยี่สิบ เนาะครับเนาะมันก็จะเปลี่ยนกองคือกองตัวนี้ครับกองสละเนาะเปลี่ยนทุกๆสองร้อยแต่ว่าตัวนี้ก็คือเฮาก็ใส่น้ำมัน บี เจ็ด อยู่ก็จะเปลี่ยนทุกๆสี่ร้อยชั่วโมงเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะแนะนำพวกอ่าบำรุงรักษานะครับพวกซีลต่างๆเนาะของตัวรถเนาะว่าเฮาต้องดูแลยกตัวอย่างคือตัวนี้ได้อพอเด้อนี่ครับ เฮากับเบิ่งจะมีซีลล้อหน้าเนาะ มีทั้งเพลานอนเพลานอนจะอยู่ด้านในเพลาตั้งเนาะครับเนาะพวกนี้เฮาก็เวลาเฮาเฮ็ดงานมาแล้วเฮาก็สามารถเอาน้ำสะอาดเนาะครับเนาะน้ำสายยางคือฉีดออกบ่ให้มันมีพวกเศษดินนะครับมามาตกข้างตกข้างอยู่น้ำบาซีลพวกนี้มันก็จังสิเฮ็ดให้ซีลเฮามันอายุการใช้งานมันใส่ได้โดนกว่าปกติเนาะครับเนาะมันก็สิยืดอายุการใช้งานของซีลเฮาไปอีกต่อมาเป็นล้อหลังเนาะครับเนาะ ล้อหลังก็คือกันพอนี่ครับ นี่ครับมันก็จะมีซีลซีลล้ออยู่ตรงนี้เนาะครับเนาะคือถ้ามีเศษดินหรือว่าเฮาไปเฮ็ดงานมาแล้วจังซี่เฮาก็สามารถใส่น้ำเนาะฉีดออกจะเฮ็ดให้บ่มีขี้ดินตกค้างเวลาเฮ็ดงานเที่ยวต่อไปมันก็จังสิบ่มีดินแบบว่าตกเข้าไปในบาซีลเข้าไปในนี่ครับพวก โซ่ปรับต่างๆตัวนี้เฮาก็สามารถคือหยอดพวกน้ำมันไว้ เวลาเฮาใส่งานจังซี่เฮาก็หยอดไว้เพื่อว่าการเฮามาปรับตั้งเทื่อหน้า มันก็จังสิหมุนง่ายปรับง่ายนะครับเนาะพวกน็อต นี่ครับแขนกลางนี่เนี่ยครับ ตัวนี้ใส่ใส่เป็นน้ำมันก็ได้เอาเอามาหยอด มา กระโหลมไว้เนาะเวลาเขาปรับห่อนี่มันจะตั้งสีง่ายตาไกล นี่ก็คือจุดตัวนี้นำอัตราบี ตัวเผาแขนยกเนาะครับเนาะสองจุดตัวนี้เอาพยายามเช็คเบิ้งใหญ่มันแห้งเนาะเอาก็อัดอาทิตย์หนึ่งอัดสักสองสามเทื่อเนาะครับเนาะตัวนี้ แขนยก กับขาเบรกขาคัด อันนี้เขาก็ต้องมีการอัดตระบีนำนี่ครับพอ ตัวนี้มันมันจะมีอยู่อยู่ขาเนาะครับเนาะตามทั้งสองฝั่งครับทั้งไต่เด้อพอเด้อ ครับทั้งสองฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งขวาตัวการเบรกมัน นี่ครับน้ำกัน ฝั่งนี้ให้กันสิ้นหล่อเข้ากับล่างออกกับคือการกับขางที่ผมได้แนะนำไป พอลูกยางลูกหมาเข้ากับพยายามเช็คเบื้องน้ำว่ามีห้อยหัวห้อยขาดบ่เพื่อว่า พวกเสี้ยนพวกยางของรถเฮามันก็สิ อายุใช้งานก็สิบ่สันก็คือใส่ได้ด้นล่ะว่ามันจะชำรุดเสียหายเนาะครับเนาะ กะกะคือคือเก่าเด้อพ่อตัวนี้ผมกะ คือเขามาตรวจเช็คให้กะเป็นตรวจเช็คตามระยะนะตรวจเช็คตามระยะ ครั้งที่ครั้งที่สองหรือว่ารถครบห้าเดือนรถเฮาเพิ่นก็จะรับประกันอยู่คือสองปีเนาะครับเนาะพ่อตามสติกเกอร์นี้เลยพ่อ นะครับสองปีหรือว่าหนึ่งพันหนึ่งพันห้าร้อยชั่วโมงเนาะครับเนาะก็แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน ครับหาชั่วโมงหอดครบพันหา ครบพันหาปั๊บตัวนี้ก็คือเบิดประกันหรือว่าตัวสองปีนี่หอดก่อนกับตัวสองปีนี่นะครับเบอร์โทรก็ที่เคยให้ไว้แล้วก็อยู่สติกเกอร์นี่คือเก่าครับ สาขาดอนมดแดงเนาะครับเนาะ ศูนย์สี่ห้า สองหนึ่งศูนย์ เจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับเนาะก็เบอร์เป็นนามบัตรที่ผมเดี๋ยวผมจะเอาไว้ให้เพิ่มเติมอีก อ่าจากจากที่ได้แนะนำตรวจเช็คให้ ลูกค้ามีตัวใดเพิ่มเติมบ่ครับแต่ให้ผมแนะนำเพิ่มเติมว่าเฮาบ่ เข้าใจตัวใดอยากให้ผมบอกเพิ่มเติมมีมีบ่ครับเกี่ยวกับนี่แหละกับรถเฮานะครับ
บ่พวกพวกแบตเตอรี่นี่จั่งใดมัน อายุการใช้งานเท่าใดเราจั่งได้เปลี่ยน
แบตเตอรี่แบตเตอรี่อายุการใช้งานเนาะครับเนาะ
แม่น แม่น
อ่าตามจริงคือถ้าการรับประกันของเพิ่นก็รับประกันอยู่ อยู่เดี๋ยวก็คือถ้าสมมุติว่าแบตเตอรี่เฮาใช้งานไปสามเดือนแรกเนาะ สามเดือนแรกแล้วแบตเฮามันเกิดแบบว่ารถสตาร์ทบ่ติดหรือว่ามันเสื่อมหรือว่ามันใช้บ่ได้นะตัวนี้ตัวนี้ทางบริษัทเพิ่นก็ก็คือเอาง่ายก็คือจะรับผิดชอบให้เฮาคือจะ อ่าจะทำการเคลมให้แต่คือถ้าถ้าเลยเลยอ่าสี่เดือนสี่สี่เดือนขึ้นมาเนาะครับเนาะสี่เดือนขึ้นมาการรับประกันของเพิ่นก็จะก็คือถ้าสมมุติว่าเดือนที่สี่แล้วแบตเฮามันเสื่อมหรือว่ามันต้องเปลี่ยนก็ตัวนี้ทางทางเฮาทางลูกค้า ก็จะสมมุติว่าเฮาซื้อแบตมาเปลี่ยนจังซี่เฮาก็ผมมาเปลี่ยนให้เฮาก็จะได้ส่วนลดส่วนลดอยู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะเอาง่ายๆคือสามเดือนแรกคือเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์คือเพิ่นจะอันนี้ให้แต่ว่าตัวเดือนที่สี่ก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เดือนที่ห้าก็แปดสิบ
อืม จ้ะจ้ะ
เดือนที่หกก็ เจ็ดสิบก็ไล่ไล่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบคือครบ
ลดลงสิบเปอร์เซ็นต์
ครบปีหนึ่งสิ้นสุดอยู่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
จ้ะ อืม
แม่นครับตัวนี้เพิ่นก็ซอยเฮาก็อยู่ประมาณนี้ล่ะแม่นครับอายุการใช้งานมันก็คือว่าบางท่านก็ ปีกว่าบางท่านก็สองปีก็แล้วแต่มันก็เดี๋ยวขึ้นอยู่กับเฮาใช้งานให้กันนะครับ
อืม แม่น กับเราดูแลอิหยังอีก
แม่น แม่นแม่นครับ มันก็ใช้งานในโดนอยู่ดอกสองปีมันละบางคันแม่นครับมันจะเฮาเที่ยวดูสตาร์ทสตาร์ทเครื่องเนาะ
อืม
แม่นครับอุ่นเครื่องกระตุ้นแบตนำ